สวัสดีครับพบกับผมสมพงษ์ .com แห่มเช่นเคยนะครับตอนนี้เรามาอยู่สวนอาณาจักรสมพงษ์ .com นะฮะวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมารู้จักกับสมุนไพรตัวหนึ่งนะฮะ เปิ้นมีชื่อว่าต้นเปล้าหลวงนะครับหรือว่าภาคเหนือเปิ้นเรียกว่า ต้นเปล้าหีห่อมนะฮะมีคุณสมบัติเหมาะสำหรับสตรีอยู่ไฟหรือว่าคนที่มีลูกน้อยเนาะเอาไปต้มอาบนี่ดีแต้ๆนะครับเป็นสมุนไพรสูตรโบราณของคนภาคเหนือเลยนะฮะโดยเฉพาะแม่ลูกน้อยนะครับจะทำให้น้องสาวของท่านนะครับ มีความกระชับและก็ฟิตเหมือนดังเดิมวันนี้นะครับเรามาพอลักษณะของต้นมันนะฮะว่ามันเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็รวมไปถึง การการตัดการตากนะครับแล้วก็รวมถึงการมัดแล้วก็เอาไปต้มอาบเรียบร้อยเลยนะครับสำหรับสตรีอยู่ไฟบ่ควรที่จะพลาดเด็ดขาดนะครับเอาวันนี้ไปพอพร้อมๆกันได้เลยครับไป โอ้อันนี้นะครับเป็นต้นเป้านะฮะอันนี้ของจริงนะฮะ ลักษณะลำต้นนะครับจะเป็นออกสีน้ำตาลนะฮะแล้วก็ขาวๆหน่อยนะฮะ อันนี้ก็ต้นมะปอใหญ่ตัวใดนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาพอใบเนาะ อันนี้เป็นใบเปิดนะครับใบจะเป็นใบเอ่อใบลีนะครับยาวๆหน่อยนะฮะ ประมาณนี้นะครับอันนี้นะครับเราจะทำการตัดแล้วนะครับ ต้นปอใหญ่สบายมากนะครับ ตัดกำเดียวนะฮะ อันนี้ใช้ ส่วนลำต้นเลยนะครับแล้วก็ใบมันนะฮะ จริงๆหากมันก็เอาไปใช้ได้นะครับ แต่ว่าเราขี้ค้านขุดแล้วนะฮะ มันก็ขุดยากอยู่นะฮะ นะฮะ เดี๋ยวเราเอามานะครับแล้วก็แยกใบกับ ต้นมันนะครับ โอเคนะฮะ โอ้โบอี้นี่ก็ได้นักแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะแยกส่วนนะฮะ เราก็เลาะเอาใบมันนะครับ เลาะเอาใบมัน แยกไปแหมตั้งหากนะครับ เพื่อที่จะเอาไปตากนะฮะ อันนี้นะครับเป็นสูตรโบราณเลยนะครับสำหรับสตรีอยู่ไฟหรือว่าคนที่มีลูกน้อยนะครับ จำเป็นนะครับที่ต้องต้มอาบแน่นอนนะฮะ วิธีการต้มอาบนั้นมันก็ไม่ได้ยากนะครับก็คือนำปี๊บหรือว่าหม้อนะฮะสำหรับการต้มเนาะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปประมาณสักสองส่วนสามของหม้อนะครับ แล้วก็ต้มใช้ถ่านก็ได้แล้วหรือว่าใช้แก๊สก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ แล้วก็ต้นเป้าใบเป้านี้เวลาเราเอ่อเรา เราเอาไปใส่นะฮะเราก็ใส่เป็นมัดลงไปนะครับเราจะมัดก่อนเนาะ เอ่อมัดแรกนะฮะเราก็ใส่ลงไปในวันแรกนะครับ เราจะใส่ มัดที่สองลงไปก็วันที่สองนะครับ ใส่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบสามสิบมัดนะครับหรือว่าสามสิบวันเนาะหนึ่งเดือนนี่โดยประมาณของการอยู่ไฟนะฮะต้มน้ำให้เดือดก่อนนะครับให้ตัวยาสมุนไพรมันออกมาเหี่ยก่อนนะฮะ เมื่อสมุนไพรมันออกมาแล้วมันจะมีสีแดงฝาดนะครับ อันนั้นเราก็รอให้มันเย็นก่อนเนาะแล้วก็จึงเอาไปอาบน้ำนะครับเอาไปอาบก่อนที่เขาจะอาบน้ำเขาก็กินได้นะครับกินเล็กน้อยนะครับสัก สามสี่ อึกก็ เอ่อก็ดีนะครับก็จะทำให้ คุณแม่นี่รู้สึกสบายตัวนะครับช่วยในการอยู่ไฟ สมดุลของธาตุได้ดีนะฮะยังใดก็เหมาะสำหรับคนที่อยู่เดือนอยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเราก็เด็ดไปเรื่อยๆนะฮะ ครับทุกส่วนของต้นเปล้าหลวงนะฮะสามารถมีสรรพคุณทางยาได้มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการบำรุงโลหิตนะฮะบำรุงร่างกายเนาะปรับธาตุสมดุลในร่างกายนะครับเจริญอาหารก็ได้นะครับหรือว่าแก้ร้อนในก็ได้นะครับทำให้ผิวพรรณวรรณะเปล่งปลั่ง อันนี้เหมาะสำหรับทุกคนเลยนะครับโดยเฉพาะแม่ลูกอ่อนนี้บ่ควรที่จะพลาดนะครับเพราะว่า คำว่า ต้นเปล้าหีหอมนั้นก็หมายถึงนะครับน้องสาวของท่านจะฟิตจะเปล่งปลั่งมาเหมือนเดิมนะฮะ อันนี้ก็เป็น เป็นสูตรโบราณเลยนะครับคนภาคเหนือทุกคนจะต้อง จะต้องอาบนะครับ โดยเฉพาะ คนที่อยู่เดือนอยู่ไฟนะครับ บ่ควรที่จะพลาดเด็ดขาดนะครับ อันนี้มันก็เป็นของหายากนะครับอยู่ในป่าในเขาปุ้นนะครับกว่าเขาจะมาเอามาได้นี้มันก็มันก็ยากอยู่นะครับ ไปตัดเอาไปเลยก็ไม่ได้นะครับอันนี้อันนี้อยู่ในสวนนะครับ ตอนนี้เขาก็มาอยู่ท้ายคลิปแล้วนะครับก็คือการมัดนะครับมัดให้เป็น กำนะฮะ กำพอดีเลยนะครับ ต้นเปล้าใบเปล้าที่เราตากไว้นะครับเราก็เก็บใส่ในถุงอย่างอี้นะฮะเพื่อป้องกันความชื้นนะฮะมาให้มันได้ออกหายเนาะ ฮะอันนี้เป็นการมัดแล้วนะครับ ท่านใดสนใจนะครับคนที่กำลังคลอดหรือว่า คลอดแล้วนะครับก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้นะฮะในมัดละ สิบสองบาทนะครับ อันนี้ก็ผมลงใน Shopee ก็มีนะครับหรือว่าใครจะสนใจนะครับโทรมาสอบถามได้เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะฮะ แล้วก็ยังใดก็ก้อยอู้กันหลังไมค์นะครับ นะฮะคลิปนี้ก็ ฝากติดตามตัวเองนะครับก็จะมีคลิปดีๆออกมาแหมเยอะแยะนะครับ อันนี้สำหรับแม่ยิงที่กำลังมีลูกน้อยนะฮะก็สามารถที่จะเอาไปต้มอาบได้นะฮะ หนึ่งชุดก็มีสามสิบมัดนะครับสามร้อยหกสิบบาทครับประมาณนั้นเนาะ ครับขอลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ